มันตั๊บมินิครับ มันตั๊บมินิครับกัดนะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่ครับ มันตั๊บมินิครับ สวยๆเลยครับเต็มปากเต็มคำครับ ครับผมมันตั๊บมินิครับเต็มปากเต็มคำครับ ปลาช่อนไซส์สวยครับ กับไม้ข้างทางนะครับ มันตั๊บมินิ ไม้น้าเจ๋งครับ โอเคครับสุดยอดครับ โอเคครับผม มันตั๊บมินิบายน้าเจ๋งครับ เต็มปากเต็มคำครับ โอเคครับหมายข้างทางครับ เดี๋ยวตามกันต่อครับ มันตั๊บมินิครับ โอ้ ครับ มันตั๊บมินิครับ เต็มปากเต็มคำครับ ไซส์เล็กๆก็เดินครับ โอเคครับผม มันตั๊บมินิสุดยอดครับ มันตั๊บมินิครับ ยอดครับมันตั๊บมินิ